ภายใน1เดือนนี้มีโอกาสว่าคุณจะ move on ได้แล้ว เพราะว่ามันจะมีใครที่ดีกว่า คนดีๆจะเข้ามา จะมีคนมาซับน้ำตา จะมีคนที่มาทำให้หัวใจของคุณได้ชุ่มชื่นขึ้นมาอีกครั้งเร็วๆนี้ค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยภายใน1เดือนนี้คุณจะมีใครบางคนที่มาเช็ดน้ำตาให้กับคุณมาซับน้ำตาให้กับคุณมาเติมพลังงานดีๆมาทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมาทำให้หัวใจของคุณพองโตอย่างแน่นอนนะคะดูจากพลังงานตรงนี้มีคนดีๆเข้ามาแน่ๆนะมีคนดีๆเข้ามาแน่ๆนะคะดูจากพลังงานตรงนี้เฮ้ย เตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวเลยว่า ภายใน1เดือนนี้จะมีคนมาเช็ดน้ำตาให้กับคุณแน่นอนขอให้คุณกลับมานะทำให้ตัวเองเบิกบานร่าเริงแจ่มใสนะกลับมารักตัวเองเลยนะคะภายใน1เดือนนี้คุณ move on ได้แน่เพราะจะมีคนมาทำให้คุณ move on ได้อย่างแน่นอนแต่สำคัญที่สุดคือคุณต้องกลับมารักตัวเองก่อน อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปคุณทำดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่คุณจะต้องมานั่งเสียใจอีกต่อไปนะคะเพราะในความรักครั้งเก่าที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเสียใจต่อไปคุณทำดีที่สุดคุณเต็มที่ที่สุดแล้วคุณพยายามประคับประคองแล้วก็ ยอมทุกอย่างปรับจูนทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหากตอนนี้คุณยัง move on ไม่ได้ไม่เป็นไรให้เวลาตัวเองหน่อยแต่ไม่นานเท่าไหร่ภายใน1เดือนนี้คุณจะ move on ได้อย่างแน่นอนและทันทีเพราะว่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ใครรับคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ